อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ด้วยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตพาทุกคนมาแนะนำนะผมทีม auto ผ่านชั้นสิบในระดับไกด์ของผมนั่นเองนะคือคลิปนี้จะเป็นการพูดถึงตัวละครทั้งหมดที่ผมแนะนำนะชั้นสิบตัวละครไปแบบไหนแล้วก็ใส่ของอะไรยังไงผมขออนุญาตเรียงทีละตัวนะครับก่อนอื่นเลยนะขอเริ่มจากลีน่าก่อนแล้วกันนะครับอ่ะจริงๆอ่ะตัวละครตัวนี้ผมไม่ได้จะใส่มาเพื่อจะ buff หรือว่าอะไรทั้งนั้นนะผมใส่มาเพื่อมาฮิวเพราะว่าถ้าฮิวทีนึงเนี่ยมันแบบแรงมากแล้วก็ heal dot ด้วยถึง turn ทีนึงแล้วก็ heal ทีนึงน่ะมันโอกาสรอดคือสูงมากๆส่วนอย่างอื่นเลยนะไม่ต้องไปกดบง buff เลยนะครับเพราะว่า buff ไปมันก็ยิงทีนึงไม่ตายอยู่ดีผมก็เลยตัดสินใจว่าเออเอาอีวานมาเล่นคู่กันแล้วกันนะอีวานผมแนะนำว่าทำให้ถึกที่สุดครับให้เพื่อนร่วมทีมได้รับโล่หนาที่สุดที่ทำได้ผมก็เลยเอออัพทุกอย่างที่เป็นไปได้คืออัพลง passive จริงๆอ่ะถ้าผมอัพลงป้องกันนะหรือว่า skill เนี่ยจะดีกว่านี้ครับมันจะได้อัตราบล็อกเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อนร่วมทีมผมนั้นจะมีอยู่ที่ประมาณอัตราบล็อกขั้นต่ำประมาณ ห้าสิบ ส่วนเดซี่คือ key man สำคัญที่จะทำให้ผมนั้นยิงแรงปกติด้วยนะอ่ะบิสกิตอันนี้ผมพูดก่อนนะผมลองแล้วทุกคนไม่ work ผมลองใส่แบบเป็นถึกแล้วแล้วก็ลองแบบยืนนานๆแล้วมันยืนไม่ได้ครับผมมันโดนมังกรแบบเออหรือว่าบอสวัวทุบทีคือตายเลยครับผมไม่รอดนะคือบอสวัวแรงมากถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่ได้เจาะช่องหรือว่ายังไม่ทำของแน่นๆเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสรอดนี่คือต่ำมากๆและก็น้อยเกินไปที่จะแนะนำนะสำหรับผมเดซี่เนี่ยคือ key man สำคัญที่ทำให้ผมเล่นได้นั่นคือ skill นี้ครับผมสำหรับคนที่ไม่มีนางผมแนะนำว่าใช้แบ็กโรดนะแต่แบ็กโรดเนี่ยจะหนักกว่าในตรงที่ไม่ได้มีอะไรแบบมา buff ช่วยเลยก็แค่เอามาต้านหินแล้วเคลียร์ลูกน้องของมันแหละครับอ่ะก็คือกด skill นี้ทีหนึ่ง buff ครับผมเพิ่มพลังเวทสาม turn อันนี้ปกติเลยแต่สิ่งที่เดซี่ดีดีกว่าแบ็กโรดก็คือนี่ครับผม passive ติดตัวเพิ่มพลังเวทให้กับตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะก็คือเอ่อตัวละครก็คือเดซี่ผมเยอะสุดแล้วก็เยอะมากๆเลยคือก็จะเป็นเออชื่ออะไรนะเอปาด้าอ่ะสองตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่จะได้รับ buff ไปที่เหลือนี่คือมีพลังโจมตีไม่สูงที่สุดเลยนะก็คือต่ำที่สุดลงมาส่วนคารอนไม่มีอะไรมากทุกคนใส่ของนี้พอแล้วยังไงก็ไม่ตายครับผมมั่นใจเลยผม test มาแล้วคารอนเนี่ยตายคนสุดท้ายตลอดผมเน้นเลือดเลยนะบล็อกก็ได้ถ้าสำหรับคนที่มองว่าเออใช้ยืนได้อยู่แล้วแล้วก็อาจจะเอามาฮิวช่วง late นะอ่าประมาณนี้ เอามากันเลือดไหลส่วนเอสปาด้าเนี่ยอืมถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนอัพลงอันนี้นะสองอันนี้ บอกเลยว่าจะเป็น key man สำคัญที่จะเปลี่ยนเกมเลยก็คืออันนี้จะได้เรื่องของการแปะเปราะบางเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้แปะตลอดนะครับจนกว่ามันจะหมด ห้า turn cooldown ไวด้วยผมว่าทุกคนน่าจะวนมายิงทันแหละ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากของผมก็ใช้เป็นแบบนี้นะอ่ะจริงๆอ่ะสำหรับคนที่มองว่าเออผมมี cri rate เกินสัก หกสิบ แล้วผมก็แนะนำว่าให้ไป cri damage นะครับผมทำให้มันเกินสัก สองร้อยห้าสิบ และก็ถ้ามั่นใจว่าเพื่อนๆยืนได้อ่ะก็เอาตัวละคร buff อย่าง เออบิสกิตมาเลยครับแทนอีวานแล้วก็ซัดเลยแล้วก็ใส่สัตว์เลี้ยงที่มัน boost damage ที่แรงที่สุด จบครับ แต่ผมจะมาแนะนำการยิงสองทีนะ ถ้ายิงทีนึงไม่ตายก็ยิงสองทีถ้ายิงสามทีไม่ไม่มีทางครับผมโดนมันตบตายก่อนยิ่ง turn ไหลไวๆเนี่ยบอสก็จะแรงด้วยเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นการแนะนำคร่าวๆกันว่าทำอะไรยังไงนะตัวสัตว์เลี้ยงก็จริงๆอ่ะผมเอามาแค่เพิ่มโจมตีนะครับอันนี้เหมือนจะบวกพลังเวทให้ด้วยนะมันไม่ได้บวกพลังโจมตีกายภาพหรืออะไรยังไงนะอ่ะแต่ถ้าคนที่มีจอนจิเนี่ยหกดาวหรือว่าห้าดาวเนี่ยผมแนะนำมากกว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับผมคือโคอามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเป็นสัตว์เลี้ยงแบบแจกไง แต่ก็ถือว่าใช้ทดแทนได้แล้วก็พวกรูปแบบแถวหลังเนี่ยผมอยากให้อัพเต็มเลยทุกคนไม่ต้องไปกักหรืออะไรอ่ะเซตต่างๆผมขออนุญาตบอกตามนี้นะอ่ะ auto ก่อนอื่นเลยคือไม่ว่าคุณนั้นจะ speed เท่าไหร่หรืออะไรยังไง speed สองร้อยก็ตามบอสจะเปิดก่อนคุณเสมอครับ บอสทุกครั้ง ที่เริ่มมันจะเรียกลูกน้องก่อนลูกน้องมันจะออกมาเพื่อปั่นป่วนเราถ้าเราไม่เคลียร์เราก็จะทำ damage มันไม่ได้โดยตรงทำ damage ไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่เพราะฉะนั้น skill นี้ครับผม ปาไปให้ตายให้ได้ทำไงก็ได้ครับผม ก็คือ เดซี่ buff เวท กับการฆ่าลูกน้องทีเดียวจบ ปุ้มแล้วก็แบกรถปักครับผม แล้วก็ซัดเลยต่ำ แล้วก็ที่เหลืออยู่ที่การยืนของทุกคนและแล้วก็อยู่ที่การตั้งค่า skill พวกลีน่าอีวาน ลีน่าผมจะ heal ก่อน ส่วนอีวานผมจะยกโล่ตาม ถ้า skill วนมาไม่ทันไอ้นี่มันจะกด heal auto ให้สำหรับคารอนนะก็คือรอดการตายได้ดีมากๆคือสำหรับคนที่มองว่า heal ไม่แรงพอสำหรับลีน่า ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆไปปลดช่องของนางนะถ้าผมปลดช่องนางบอกเลยว่านางนั้นอาจจะฮิวประมาณ สองพันห้าร้อย สามพัน เลยนะก็คือรอดตายแน่นอนครับบวกกับอันนี้ของผมอีกก็คือ ไม่มีทางตายมั่นใจได้เลย อ่ะสำหรับการ auto นะผมขอตั้งค่าเป็นแบบนี้แล้วกันอ่ะ test ไปสองรอบพอ ก็คือมันจะมี loop ที่มันพลาดด้วยนะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผม test มา ไอ ดี ผมตอนเนี้ยน่าจะไม่พลาดนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะ อ่ะทุกครั้งมันจะเรียกลูกน้อง แล้วเราก็รอไปก่อน อ่ะไม่ตายแน่นอน แล้วก็เคลียร์ buff ทุกอย่างพร้อม ตั้ม cri rate ผมที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิด อ่าไม่ถึงครึ่งหลอดถือว่ารอดตัวไป mark เลยครับ ประมาณนี้ ก็คือถ้าไม่มีอีวานอ่ะผมน่าจะเนี่ยเลื่อนเลื่อนหายไปครบแล้ว ก็คือยิงทีนึงผมก็จะฮิวรอบนี้ อ้อมหายไปละเกินครึ่ง สำหรับชั้นสิบ อ่ะรอดไม่เป็นไร ฮิว ปุ๊บครึ่งหลอดอ่ะรอดแล้วครับก็คือจะไม่เต็มถังนะถ้ามีเจาะช่องเพิ่มเนี่ยผมว่าน่าจะฮิวแบบเกือบเกือบเต็มเลย อ่ะแล้วก็ยกโล่ทีนี้ก็ น่าจะรอด damage ได้ระยะหนึ่งนะครับ อ่ะทุกท่านก็รับชมดูแล้วกันว่ามีตรงไหนที่เพื่อนๆนั้นเอออยากจะลอง เล่นทีมแบบเดียวผมแต่ว่าไม่สามารถยืนได้ผมว่าเล่นอีวานก็ดูตอบโจทย์นะแต่บอกไว้ก่อนนะว่าของเพื่อนๆต้องถึงนะ สำหรับตัวละครแบก damage อย่างเอสปาดา ถ้าไม่ถึงเนี่ย ผมว่ายากเกินไปอ่ะนี่คือ cooldown วันพอดีนะ อ่ะจบ แล้วก็เคลียร์ลูกน้องครับผมแล้วก็ยิงแล้วก็จบแล้วครับไม่มีอะไรมาก มันก็เซตตามนี่แหละไอดีผม ต่อไปผมจะไป test ไฮด้าคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลงแค่บอสวัวก่อนอ่ะไม่ต้องห่วงครับสิบวิยังไงมันก็ไม่ทันแน่นอน อันหนึ่งทีปึ้ม อ่ะโอเคจบ ไม่ทันแล้วยิงต่อจบ เนี่ยครับไอดีผมมันจะวนมาพอดีนะ จริงๆถ้าบิส บิสกิต buff ลีน่า buff ถ้าลีน่า ซี สองอ่ะผมว่า work แต่พอมันมาเป็นแบบนี้แล้วแบบเออมันไม่ค่อยเท่าไหร่ไงสำหรับผมมันต้องเน้น safe safe ดีกว่า เน้นชัวร์ดีกว่าครับ อ่ะ หลังจากนี้ผมน่าจะ auto ชั้นสิบรัวๆนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการ test รอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะปิดคลิปละ ให้ดูว่าเออมันแทบจะไม่พลาดเลย อ่ะปากไปปุ้ม เออของเดซี่ผมใช้ cri หนึ่งแล้วก็ความแรง cri หนึ่งนะครับ cri ดี เอ็ม จี แล้วก็ cri rate cri rate เอาสักเออห้าสิบห้าสิบหกสิบพอแล้ว แล้วก็ไปเอา cri damage ให้ได้สักประมาณเออร้อยร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบแล้วกันที่ผมเชียร์นะ ไม่ก็สองสองร้อยไปเลยถ้าเป็นไปได้แล้วก็โจไม่ต้องไปสนใจมากผมเน้น cri ดีกว่าเอาชัวร์ อ่ะเห็นไหมมันจะมีจังหวะที่ตายบ้างแต่ผมไม่ตายแน่นอน ปึ้มอ่ะหายไปไม่เป็นไร เนี่ยผมฮิว ปุ๊บแล้วก็ยกโล่ รอดตายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่มีทางตาย เนี่ย โล่มาพอดี ตึ้มจบ เรียบร้อยครับ ต่อให้มันปา skill ขวานมาหรือว่าเรียกลูกน้องมาก็ไม่ตาย สบายแล้วครับ จี จี อันนี้ อันเลือดเต็มจบ ต่อไปฮิวเอาชัวร์ อ่ะ skill ลูกน้องผมมาพอดีผมก็จะใช้ skill นี้ skill หนึ่งที่ผมตั้งไว้แต่เริ่มต้น โอเคพันกว่าไม่เป็นไร ถ้าเอปาด้าผม ซี สอง ก็ถ้า up skill ลงอีกผมว่าน่าจะ auto แบบยิงดอกเดียวแตกเลยนะแต่ตอนนี้มันยิงไม่ตายไงต้องยิงสองทีขั้นต่ำ อ่ะลีน่าผมให้ดูแล้วกันว่าทำแบบ skill บนนะ skill บนเนี่ยอันนี้ไม่ได้ใช้แล้วเพราะมันไม่มีผลกับบอสแต่อันนี้จะได้ใช้ผมไอ้เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่ะก็คือได้ใช้ มันจะแรงกว่าปกติด้วย จบไปแล้วกันโอเค ก็ สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วว่าเออวิธีผ่านของผมเป็นยังไงผู้ชมอาจจะไปดูว่าเออใช้ตัว damage จ๋าอะไรแบบเนี้ยก็ผ่านแล้วแต่สำหรับผมเลยคือถ้ามีอีวานเนี่ยมันช่วยผมไปเยอะมากปกติแล้วเนี่ยผมถอดอีวานไปใส่บิสกิตเนี่ยผมรอมันตกตายตลอดไม่ได้ยิงสองรอบครับผมผมก็เลยเออเอาบิสกิตออกแล้วกันใช้เป็นอีวานเพื่อยืนได้นานมากขึ้น บางทีมันก็มีตายบ้างอะไรยังไงนะอ่าผมดูกันว่าดีน่า ซี สอง ทำไมคนถึงนิยมกันนะ ถ้าคุณมีบิสกิต combo <coughs> ก็ดูเลยนะครับดีน่า ซี สอง ทีเด็ดของนางเลยคือ นี่นี่อ่ะ นี่นี่ passive เพิ่มปริมาณความเสียหาย critical สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สูงมากทุกคน แค่ไปยืนแค่ไปยืนเด๋อๆโอกาสที่บอสจะโดนยิงร่วงก็สูงแล้วครับ นี่คือข้อดี สำหรับคนที่มีลีน่า ซี สอง ส่วนบิ๊กกิตเนี่ยจะเพิ่มข้อความเสียหายของบอส โดนยิงกว่าปกติด้วยประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราจุดอ่อนอีก สี่สิบสี่ นี่แหละคือข้อดีนะที่ผมแบบมองว่าเออ ถ้ายืนได้ buff ครบดอกเดียวแตกแน่นอนแต่ของผมยังไม่ถึงไงเอปาร่าผมเนี่ย ซี สอง แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วครับอ่ะก็วันนี้ผมขออนุญาตปิดคลิปนะก็บ๊ายบายทุกคนเจอกันไปครับอย่าลืมกด sub ไปนะบ๊ายบาย